สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้แชมป์นะครับที่ปรึกษาการขายของ Millennium Auto Used Car สาขาพัฒนาการศรีนครินทร์นะครับ ก็จะพามาพบกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ 320d Iconic F30 LCI แล้วนะครับ เป็นรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งเลยนะครับผม คันนี้ภายนอกและภายในจะสวยขนาดไหนนะครับ ลองเข้าไปชมกันได้เลยครับผม ภายในก็จะเป็นตัวเบาะสีน้ำตาลนะครับ เดินด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ trim ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ไล่มาเป็นตัวเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ สามารถ shift ออกไปเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ก็คือสามารถ shift change เกียร์ได้เวลาขับไปต่างจังหวัดนะครับผม โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมี Sport Eco Pro ให้เราเลือก ในการใช้งานนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เรียกว่าคันนี้ได้ออปชันมา ค่อนข้างเต็มพอสมควรสำหรับในตัวรุ่น Iconic นะครับ และจุดสำคัญเลยนะครับ คันนี้ เลขไมล์นะครับ เพียง 65,900 เท่านั้นนะครับ นี่เราดูไมล์แท้ๆกันเลย มาดูในส่วนของตัวราคาของคันนี้เลยนะครับ เป็นตัว 320d Iconic LCI นะครับผม เป็นรถปี 2018 เลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 65,000 เท่านั้นนะครับ รถคันนี้ BSI จะหมดอยู่ที่เดือนมกราปีหน้านะครับ ทางผู้ใหญ่ของเราเนี่ยก็ได้ใส่ warranty เพิ่มเข้าไปให้เลยครับ อีก 1 ปีหรือ 25,000 กิโลนะครับ ราคาของเราตั้งอยู่ที่ 1,330,000 บาทนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อ inbox เข้ามาหาพวกเราได้เลยนะครับ หรือติดต่อจากเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผม ฝากรบกวนติดตามในคลิปถัดไปจะนำรถอะไรมานำเสนอนะครับ ฝากรบกวนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ